อืมเอาไงดีนะกับไอ้โรคใบนี้ล่ะ Machine World โรคจักรกลเราจะทำลายมันยังไงดี เฮ้ยเอาละเราจะมาหาวิธีที่จะทำให้โรคนี้แตกอย่างรวดเร็วที่สุดนะเอาละอะวิธีแรกตุ้ม อืมรู้สึกว่าอาวุธนี้จะไม่เข้ามันเท่าไหร่นะไหนฉันลองปรับขนาดดูสิ เอาเป็นลูกยิงประมาณระดับห้าไปเลย ตุ้ม มันอยู่หลังยิงยิ่งยนยิงอยู่งานเว้ยเฮ้ย เออ ประชากรในแปดร้อยล้านทำได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะสองที สองที สามที สี่ที แสดงว่าไม่เข้ามันเลยเว้ยเฮ้ยเอาละงั้นมันต้องเจอหน่วยยานรบยิงเข้าไป ชิบหายแล้วไม่ทะลุเลยชิบหายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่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 แตกดิว่าแตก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 ไม่แตกกูแตกแทนแล้วเนี่ย อ่ะเอาละงั้นมึงเอาเลเซอร์แล้วยังนี่ลำแสงนี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอ้โห มันเข้ายากเกินไปอ่ะงั้นเจออุกกาบาตกูเลยละกันเอาไปลูกหนึ่งดูสิเป็นไงวะ งับตุ้มเฮ้ยไม่เข้าตุ้ม นะครับนี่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 อ่ะกดย้ำๆประชากรมีถึงแปดร้อยคนทางใดถึงขนาดนี้เลยเหรอไอ้พวกนี้เอาไป หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสอง สาม สี่เราจะได้เห็นนะครับว่า เออไอ้บาเรียนี่มันมีเป็นชั้นๆนะครับนะยิ่งชั้นเข้มเท่าไหร่สีเข้มเป็นแบบโทนแดงเนี่ยก็คือมันเริ่มจะบางแล้วนะครับมันเริ่มจะโยนเข้าแล้วดูดิเนี่ยอันนี้คือเริ่มจะโยนเข้าแล้วนะครับนะบ่งบอกถึงเริ่มจะโยนเข้าแล้วนี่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 เห็นไหมแดงแปะแล้วแดงแปะแล้วนี่ทะลุแล้วนะครับนะนี่เรียบร้อยโอ้โหอุกกาบาตชนโลกทีเดียวนะครับ ดูโลกดินะครับนะโลกจักรคนนะครับค่อยๆล้าดูประชากรค่อยๆหมดไปเออพวกเรากำลังจะสูญพันธุ์แล้วมันก็สร้างนะครับแล้วก็หยุดไว้ตรงนี้นะฮะ เฮ้ย อ่ะงั้นมึงเจอดวงจันทร์ชนไปเลยดูสิเป็นไงดวงจันทร์มาแล้วนะครับนะซีดีต้องมีเสียงนะต้องมีเสียงจังหวะนี้นะครับดวงจันทร์ทะลุนี่เฮ้ยอุ้ยทะลุเข้าไปเลยนะครับนะเอาดิ เอาดินะครับนะโอ้โหดวงจันทร์ผ่านเข้าไปในชั้นข้างในได้นะครับ ดูความเร็วนะครับโอ้โหนะครับออกไปข้างนอกได้ด้วย <laughs> ออกไปข้างนอกก็คือมันก็ต้องผ่านอยู่ดีนะครับก็คือคนคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า feel ประมาณนี้นะครับนะแล้วข้างในก็จะมีแกนกลางอยู่ข้างในนะครับนะซึ่งผมจะลองเอาเอ่อหน่วยบินยานรบของผมไปสำรวจดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะผ่านผมจะผ่านเข้าไปนะครับโดยใช้เลเซอร์ขนาดใหญ่ผ่าเข้าไปนะครับแล้วก็บินผ่านเข้าไปนี่แหละจังหวะนี้แหละเอาละบินเข้าไปหน่วยเอฟโต อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งสร้าง barrier นะเว้ยอย่าพึ่งสร้าง barrier เฮ้ยฐานเว้ยเฮ้ยเอาละนะครับเราจะลองชนเข้าไปดูนะครับนะยิงเข้าไปดูเป็นไรไหมนี่เป็นไงโอ้โหอะไรวะเนี่ยเอาเอาเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่กูขับอันนั้นอยู่โอ้โห อ่ะงั้นไม่เป็นไรเราไม่ต้องพึ่งเลเซอร์ก็ได้นะครับนะเราพึ่งยานเราก็ได้นะครับปรับแต่งอาวุธให้มันหนียิงแรงมาเลยปัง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 โอ้จะข้ามผ่านจะผ่านไหมเนี่ยนะครับนะจะผ่านไหมวะเนี่ยยังไม่เหลืองเลยนะครับจังหวะตอนนี้โอ้โหชิบหาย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 แล้วชิบหายแล้วแดงแล้วแดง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 กูกูว่ากูชนกูตายกูตายกูตายโอ้โหเละนะครับนะ เอาละครับต่อมาผมจะทำภารกิจนะครับโยนหินลงไปแล้วไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยนหินเอ้าโยนไม่ได้แล้วนะครับ แล้วไอหินพวกนี้คือเอ้าคือหินพวกนี้แม่งไม่เด้นไงครับนะเออเป็นบาเรียติดไว้เลยนะครับดูดิดูดิดูดิ <laughs> ไม่เด้งนะครับมันมันเป็นเหมือนแบบวงโคจรดูดิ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 ดูดูนี่ดินะครับ นะครับโคตรเจ๋งอ่าเดี๋ยวผมจะโยนให้มันหมุนอย่างนี้ดูดิดูดิจะเป็นไงโอ้โหโอ้โหเด้ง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  โคตรเจ๋ง โยนให้มันเด้งนะครับนะโยนให้มันเด้งที่สุดนี่นี่แม่งเหมือนเล่นสนุกยังไงไม่รู้อะนะครับนะเป้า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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยโยนจังหวะนี้แหละโยนเข้าไปข้างใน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 เยอะๆโยนเข้าไปข้างในเราจะเห็นนะครับโอ้ยดูดิมันติดอยู่ในแกนกลางนะครับแกนกลางสามารถดูด ดูดอะไรข้างในเข้าไปได้นะครับนะ เออเออ เออเอาดิเป็นไงโอ้โหระเบิดแม่งทำอะไรมันไม่ได้นะครับนะผมจะลองพังจากข้างในดูนะครับนะดูซิจะเป็นไงนะครับนะเอาละผมจะใส่เข้าไประเบิดไปเยอะๆนะครับนะแล้วมาดูกันนะครับว่าแกนกลางมันจะระเบิดหรือเปล่านะครับนะเอาละนี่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 เออเอาละผมว่าเท่านี้ก็เหมาะเจาะแล้วนะครับนะอ่ะเอาละครับตามแผนผมนะครับคือผมจะเจาะบาเรียมันเข้าไปก่อนนะครับนะฟื้อพอเจาะไปใช่ไหมผมจะเอา missile แบบว่าที่เอาไว้ระเบิดโลกนะครับนี่เอาแหละนี่ผมบอกเลยว่ายิงไปทีรู้เรื่องเอาแหละนะครับนะมาดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงไปแล้วนะครับนะ บวกกับระเบิดที่ติดอยู่ในแกนกลางนะครับตูม ขออยู่นะนะซูเปอร์โนวาซูเปอร์โนวา ตูมโอ้ยบวกกับระเบิดเป็นไงนะครับนะ เป็นไง แกนกลางเฉยไอ้แกนกลางชิวมากนะครับประชากรแม่งตายหมดแล้วไอ้แกนกลางมันทำจากอะไรวะเนี่ยกูงงเลยนะครับนะบ้าบอจริงๆอ่ะเอาละครับต่อมาภารกิจต่อไปนะครับผมจะเอาไอ้หนอนนะครับพวกไอ้หนอนเนี่ยมุดเข้าไปข้างในนะครับมันอาจจะพังแกนโลกข้างในศูนย์กลางของการทำงานของดาวนี้ก็ได้นะครับนะผมจะลองเจาะเข้าไปดูก่อนนะครับนะเราต้องปล่อยหนอนเข้าไปก่อนนะครับมันจะถึงจะตรงเวลากันเอาละพอหนอนเข้าไปปุ๊บใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันจะพุ่งไปไหนนะครับนะเอาเอาเอาเร็วเร็วเร็วเข้าไปเข้าไปมุดเข้าไปเร็วมึงอ้อมหาพ่อมึงเหรอเอาชิบหายแล้วชิบหายแล้วคงไม่ทันคงไม่ทันไอ้หนอนเอ๋ยไอ้หนอนเอ๋ยรีบเข้าไปโอ้ยขาดครึ่งตัวเลยนะโอ้ย พอดีเลยนะครับนะหนอนบอกกูพลาดโทษทีไอ้ข่อยกูขอใหม่ได้ไหมเออแม่งมึงอย่าทำอย่างนี้กับกูดิมึงรู้ไหมกูเสียงบซื้อมึงมาเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยนะครับเอาละอ่ะมาจี้จี้เข้าไปสิจี้เข้าไปสิโอ้ไม่ทันละไม่ทันละกูไม่ทันแล้วเร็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 วเฮ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วมุดเข้าไปลูกมุดเข้าไป ดูนะครับนะการมุดขึ้นไปนะครับนะดูซิมันจะตัดตัวขาดหรือเปล่านะครับสำหรับ barrier นะฮะเอาละมาดูกันนะครับนะตูมเฮ้ยตัดครึ่งตัวเฮ้ยโคตรเจ๋งตัดครึ่งตัวนะครับตัดครึ่งตัวตัดครึ่งตัวเลยตัดครึ่งตัวนะครับนะตอนนี้เหลือหนอนครึ่งตัวนะครับอยู่ข้างในนี้นะครับนะ ซึ่งตอนนี้มันอยู่ไหนนะครับอยู่ข้างในมันมุดอยู่นะครับดูดิดูดิมันจะออกมายังไงวะเนี่ยมันจะออกมายังไงผมอยากรู้มันจะออกมาไงวะนะครับนี่ออกมาแล้วนะครับนะตูมตูมตูมหุยหัวแม่งเด้งออกมานะครับก็คือมันออกมาไม่ได้นะครับไอ้นี่บอกเอ้ยเอากูออกไปไอ้เคยเฮ้ยมึงเห็นหางกูไหมเนี่ยหางกูโคตรสั้นเลยนะครับนะ ก็คืออ๋อ ถ้าผมทำให้หนอนอยู่ในนี้ได้หมดน่ะมันก็ไม่ออกมาดูดิมันสะท้อนกลับมันเด้งกลับเลยครับดูดิดูดินะครับเห็นไหมดูดูดูกูจะออกเอ้ยไม่ไม่ให้กูออกนี่เอาละเอาละผมว่านึกหาเรื่องสนุกได้แล้วนะครับนะผมจะเอาหนอนเข้าไปเยอะๆดูซิจะเป็นยังไงนะครับนะโอเครีบยิงเฮ้ยมึงมาเร็วเกินไปไม่ไม่โอ้ยเฮ้ยมันยังไม่ขาดนะครับอ๋อมันยังติดอยู่มันจะอ้อมไปนะครับนะโอเคถึงเวลานี้แหละพวกมุดเข้าไปเลยมุดเข้าไปเยอะๆมุดเข้าไปเยอะๆชิคกดิวปิ้วชิคกดิวปิ้วชิคกดิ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 วมาแล้วโอ้โหฝูงหนอนมาเพียบนะครับมาบางตัวมาครึ่งตัวนะครับแม่งเอ้ยนี่ครับนะเอาเว้ยเอาเว้ยพวกนี้ก็ออกมาไม่ได้เหมือนกันนะครับนะอ่ายังไงเฮ้ย หนอนหนอนคนเฮ้ยหนอนทำแกนกลางพังได้ ท่านผู้ชมหนอนพังทำแกนกลางได้แต่กี้ผมไม่ได้ดูเลยแต่กี้ผมไม่ได้ดูเลยนะครับหนอนเป็นตัวเดียวที่ทำแกนกลางพังได้นะครับนะแกนกลางโลกเป็นไงครับแกนกลางโลกพังแล้วคนยังไม่ตายนะครับก็คือ ถึงแม้ เออศูนย์กลางพลังงานของไอ้โลกใบนี้นะครับนะพัง ประชาชนก็ยังประชาประชากรก็ยังไม่ตายนะครับนะ ดูดิ นะครับแต่ไม่มีบาเรียแล้วนะครับใช้บาเรียไม่ได้ นะครับ เออ อ๋อแสดงว่าแกนกลางไม่ใช่ตัวพลังงานนะครับเป็นแค่ เขาเรียกว่าอะไรศูนย์การทำบาเรียเออนะครับนะเดี๋ยวดูใหม่อีกทีนึงเนาะอ่ะเอาละครับท่านผู้ชมผมอยากให้ท่านผู้ชมดูใหม่นะครับนะมาดูกันนะครับตอนนี้ผมกดมาแล้วนะครับนะกดไปแล้วเฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนนิ่งๆมึงอย่าเร็วเกินไปนะครับกูไปไม่ทันเอาละไปมึงเตรียมมุดเข้าไปเลยนะกูจะให้มึงเข้าไปพังแกนกลางมันใหม่ตะกี้กูไม่เห็นอะไรเลยเอาละนะครับนะทำว่างๆทำว่างๆไว้จะได้เห็นกว้างๆนะครับนะมาดูกันตุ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 นมุดเข้าไปแล้วไปแล้วพวก เสร็จแล้วแกนกลางอาหารของพวกเรานะครับอาหารของไอ้หนอนหนอนยักษ์พวกนี้นะครับเอาแล้วเว้ยเอาแล้วดีขาดครึ่งตัวไม่เป็นไรนะครับกูยังมุดไปได้เอานะเว้ยมาดูกันนะครับนะมาดูกันดูมันดูมันดูมันทำอะไรกับแกนนะครับมันทำอะไรกับแกนกลางวะ ตูมมันกินแกนกลาง มันกินแกนกลางท่านผู้ชมหนอนกินแกนกลางด้วยด้วยนะครับกูงงเลยนะครับหนอน โหโคตรเจ๋งนะครับแต่ตอนนี้ไม่มี barrier เห็นไหมจะสังเกตไม่มี barrier ใช้แล้วนะครับนะ เออเจ๋งเว้ยเฮ้ยเอาพวกสัตว์ประหลาดมาอีกนะครับนะก็คือเทพเจ้าดาวเหนือนะครับนะอันนี้ผมพูดมั่วนะไม่ใช่เทพเจ้าดาวเหนือแหละ ซึ่งมันจะต่อย barrier แตกไหมตูมครั้งเดียวไม่แตกเว้ยเฮ้ย แต่บุบเว้ย กูงงเลย barrier ติดแต่ไม่บุบ barrier บังได้ แต่เสือก ไม่บุบเฮ้ยเสือกบุบงงเลยนะครับอ่ะกูขอมาอีกทีหนึ่งตะกี้กูไม่เห็นเอาใหม่เอาใหม่กูงงมากเดี๋ยวก่อนนะคือมึง barrier คือตอนนี้มึงกันได้อยู่นะดูนะท่านผู้ชม เนี่ย barrier มันไม่ได้แดงเลยนะครับนะ แต่มันเสือกทะลุต่อยผ่านเข้าไปได้โอ้โห สงสัยมันเป็นเทพมันเทพเกินนะครับนะหมัดของมันอ่ะมันเกินที่จะ <laughs> กันได้นะครับที่จะ barrier กันได้นะครับนะเออเฮ้ยท่านผู้ชมผมคิดอะไรออกอย่างหนึ่งแล้วนะครับนะเรามาทองทำให้แกนกลางมันแบบว่าไม่ไม่เหลืออะไรเลยไหมนะครับอาจจะตลกได้นะครับมาดูกันนะฮะผมจะทำให้แกนกลางหายไปทั้งโลกเลยนะครับนะมาดูกัน ดูซิจะเป็นยังไงนะครับนะไอ้ดาว machine เนี่ยก็คือมันมันมันพังง่ายง่ายมากครับพังง่ายมากเลยนะครับนะผมจะลองให้เหลือแต่แกนกลางดูซิว่าแกนกลางมันจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับนะโอเคแกนกลางเอาไว้สร้าง barrier มีหน้าที่เท่านั้นนะครับนะส่วนพลังงานก็ยังมีอยู่นะครับนะถ้าโลกมันยังไม่พังไปซะก่อนนะครับก็คือพลังงานยังใช้ได้อยู่นะครับมนุษย์ในโลกนี้ก็คือยังใช้ได้อยู่นะฮะเอาแหละนะดูดิเหลือแต่แกนกลางนะครับแกนกลางแบบโอ้กูไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับนะโอ้นะครับ ก็คือ barrier แม่งยังใช้ได้แต่แกนกลางแม่งเสือกอันนี้ครับนะแบบ <laughs> แล้วแกนกลางมันมันมันเหมือนแบบต่างคนต่างอยู่จากโลกอะนะครับมีหน้าที่แค่ป้องกันแค่นั้นแต่ ไม่มีส่วนรู้ส่วนเห็นอะไรด้วยนะครับนะดูดินะครับนะดูสิผมปล่อยหนอนเข้ามาได้ไหมนะครับแล้วลองเอานี้ต่อยเขาได้ไหมต่อยได้เว้ยเฮ้ยมันก็เหมือนว่ามันมีตัวตนอยู่นะครับข้างในนี้นะฮะดูดิเอาละหมัดพิฆาตตู้มโอ้โหเอาเอาหลายๆตัวดูซิเป็นไงเอาละฉันคือไททันแห่งจักรวาลหมัดพิฆาต นี่ แตกนะครับ กูงงเลยไหนลองกดเริ่มใหม่ดูถ้าสมมติไม่มีดาวอย่างนี้นะครับอ๋อมันก็เริ่มใหม่อย่างนี้นะครับนะอ่ะเอาละครับผมว่าตอนนี้ก็แสดงว่าไอ้พวกเราสัตว์ประหลาดจากจักรวาลเนี่ยนะครับสามารถพังได้ทุกตัวนะครับสำหรับแกนกลางเนี่ยแต่ผมยังไม่ได้ลองตัวนี้เลยว่ะลองดูดินะครับอ้าวปล่อยเข้ามาแล้วนะครับนะมาจากหลุมดำเลยนะครับดูพร้อมจะเขมือบไอ้บาเรียดูซิจะเป็นไงจึ๊บกินเข้าไปได้ไหมกินเข้าไปเลยนะครับเอากลับบ้านเอากลับบ้านไปเลยนะครับนะ บาเรียใช้ไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้โอ้โห เละ <laughs> ก็แสดงว่าสัตว์ประหลาดใช้ได้หมดนะครับนะสำหรับทริคนี้นะครับอ้าวแล้วผมก็ลืมเอาอ่ะลองฟ้าผ่าดูดิเป็นไงตูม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 ฟ้าผ่าโคตรแรงเลยนะครับแป๊บเดียวแดงแล้วนะครับดูดิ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นไงเป็นไงผ่าเข้าไปแกนกลางหมดเลยโอ้ยยังไม่พังนะครับเอาหลุมดำเอาหลุมดำสร้างเข้าไปข้างในเลยนะครับแล้วผมว่าโดนดูดแน่นะครับนะ แกนกลางหลุมดูดแน่นะครับดูเข้าไปพวกปึ๊บโอ้ย นะครับ เอ้า ไม่มีผลว่ะ ดูดิ นะครับเห็นไหมขนาดหลุมดำยังดูดไอ้แกนกลางไม่ได้เลยนะครับนะที่ทำได้จะมีอยู่แค่สองชุดเท่านั้นนะครับก็คือของอันนี้อาวุธของ ยู เอฟ โอ แล้วก็แล้วก็พวกปีศาจจากอวกาศมีแค่นี้เลยนะครับที่สามารถจัดการแกนกลางของดาวเอเลี่ยนเอ้ยดาวบาเรียได้นะครับนะหรือว่าดาวจักรกลได้นะครับนะเออนะครับโอเคเอาละนะครับนะสำหรับวันนี้ก็เอ่อจบไปเท่านี้แหละนะครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับนอกจากเอ่อดูไอ้ตรงนี้พังนะครับนะแล้วโดนหนอนชอนชัยพังแกนบาเรียของมันนะครับนะเอาละพุ่งเข้าไปพวกปั๊บอย่างนั้นแหละไปดูดิดูดิผมกดยิงแล้วนะยิงใส่แกนกลางเลยเฮ้ยพังได้เหมือนกันไอสัตว์กูเอ้าไม่อยากจะรู้นะครับพังได้ด้วย เอ้าที่จริงอาจจะพังได้หมดก็ได้นะครับแต่ผมไม่เคยเออเขาเรียกว่าอะไรรอนะครับนะที่จะที่จะอยู่กับมันนานอะที่จะปล่อยนานๆอะนะครับนะที่จริงมันน่าจะพังได้หมดแหละทุกอันแหละนะครับอืมเอาละก่อนจบคลิปกันไปผมรู้นะครับทุกคนรอดูฉากนี้กันอยู่นะครับเพราะว่ามันคือหน้าปกของเรานะฮะเอาละเราจะมายิงกันนะครับมาเอาละผมจะเริ่มเจาะก่อนนะครับนะโอ้โหยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับกูทำตั้งนานแม่งเอ้ยทำพลาดเออดูที่เป็นไงนะครับหุ้ย นี่เหรอที่กูทำมา <laughs> ไม่เกิดผลอะไรเลยนะครับ แทบไประเบิด กูงงเลยไม่ระเบิดได้ไงวะ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีเพจ Facebook นะครับ เพิ่งเปิดมาใหม่ชื่อ A J E C Pro นะครับ ไปกดติดตามกันด้วยนะ